สวัสดีครับ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ย นี่คือปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ เสร็จแล้ว งาม กิ่งก้านเขางามนะครับ ก็ วันนี้ก็จะตัดแต่งไปในตัวไอ้พวกกิ่งอย่างเงี้ยครับ กิ่งที่แน่นเกิน ตัดให้โล่ง มันเป็นกิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ แบบเนี้ย ไอ้อย่างเงี้ย ตัดออกเถอะครับนี่ เลี้ยงให้งาม เสร็จแล้วก็ตัด นี่นะครับกิ่งนี้ก็พอไม่เท่าไหร่แล้วครับ อันนี้อย่างเงี้ย กิ่งด้านข้างอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ นี่กิ่งหนึ่ง ตัดทิ้งได้ครับแบบเนี้ย นี่ก็เหมือนกันครับนี่ แบบเนี้ย พูดง่ายๆก็คือ เอากิ่งที่เป็นประธานนะครับ กิ่งอย่างเงี้ย แบบเนี้ยที่เป็นประธานเนี่ยยาวๆไปเนี่ย คือเราปล่อยปล่อยให้เขายาวไปเลย ส่วนไอ้ด้านข้างอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาครับตัดทิ้งเลย เนี่ยแบบเนี้ย ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันนี่ ตัดทิ้งไปครับ ไม่ต้องเสียดาย เห็นไหมครับ กิ่งยาวเป็นประธาน เอาออกครับพวกเนี้ย เขาจะได้โตยาวๆไป มันเยอะมากก็ไม่ดีนะครับ ถี่ไปครับเนี่ย จังหวะอยู่ใกล้เกินระยะถี่เกินไป เอาออกเลยครับแบบเนี้ย ยิ่งตัดยิ่งแตกครับ คือ พูดง่ายๆก็คือกิ่งที่เป็นประธานนะครับช่วงยาวๆช่วงเนี้ย ไล่มาเลยยาวๆเนี่ย ก็ปล่อยเขายาวไปแต่อย่าตัดยอดปลายนะครับ ตัดยอดปลายไม่ได้ตัดยอดปลายตายเลยตายยกกิ่ง ถ้าตัดข้างๆแบบเนี้ยตัดได้ครับ อย่างพวกเนี้ยมัน มันหนาเกินมันก็ไม่ดีหรอกครับ ไปซ้อนกันเฉยๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดอย่างเงี้ยมันติดลูกยาก นานกว่าจะติดลูก อันนี้ต้น ปุ๋ยสี่พันนะครับ ตอนนี้ต้น ต้นใหญ่แล้วครับ ต้องใส่เยอะนิดนึง ก็ พอไซส์ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย เริ่มจะใส่ทีละเกือบ ครึ่งกิโลแล้วครับเนี่ยพอต้นใหญ่ขึ้น รากก็เยอะขึ้น แต่ถ้าต้นเล็กก็จะใส่แค่ประมาณสามขีด ดู ดูความสูงนะครับต้นทุเรียน อันนี้คือ สองเมตรเกือบสามเมตรแล้วครับต้นเนี้ย แต่ว่า ดูความงามนะครับเนี่ย เต็มที่เลย ถือว่าคุ้ม ไม่ไม่เสีย ไม่เสียไม่เสียเงินทิ้งเปล่า ปลูกแค่ เดือนเจ็ดปีหกห้า ปัจจุบันนี้ เดือน ปีหกหก แล้วก็เดือนหกเดือนมิถุนา ความสูงกับใบความหนาขนาดเนี้ย จริงๆแล้วไอ้พวกเนี้ยก็เริ่มตัดแต่งได้หมดแล้วครับ ถือว่าคุ้มครับเนี่ย สุดยอดเลย ยิ่ง ดูข้างล่างนะครับนี่ คือปลูกลอย ชนิดที่ว่า รากลอย รากลอยและใหญ่ด้วยครับนี่ดูความสมบูรณ์นะครับรากฝอยๆมองเห็นชัดเลย ไม่กบไม่ถมก็ปล่อยอยู่อย่างเงี้ยครับ งาม เสร็จแล้วเนี่ย ผิวของลำต้นเนี่ย ใสมันเงา ถือว่าสมบูรณ์มากเลยครับเนี่ย ใช้ได้เลย ที่เหลือก็คือเริ่มตัดแต่ง กิ่งของทุเรียนช่วงเนี้ยออกมาเนี่ย ให้มันช่วงยาวๆยืดๆเพื่อจะให้ยอด กิ่งก้านพุ่งไปไกลๆนะครับไม่ให้อยู่พุ่มสั้นๆเจตนาก็คือมัน กิ่งพวกเนี้ยยิ่งยาวยิ่งไกล ก็ถ้ามันยิ่งใหญ่มันก็มีโอกาสติดดอกได้เร็วอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย แบบนี้ สวยเลยครับเนี่ยแบบนี้ ข้อดีซื้อต้นใหญ่ โตเร็ว โอกาสติดลูกสูง ก็คือรากแข็งแรง โอกาสตายก็น้อยบวกกับความ รู้ด้วยนะครับกับการปลูกทุเรียน แต่ถ้าถ้าปลูกไม่เป็นดูแลไม่เป็น อาจจะสูญเงินทิ้งเปล่าๆ เอาละครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ